Three, two, one.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูสุนีอีกแล้วนะคะ เด็กๆยืนขึ้นเลยค่ะ วันนี้เรามาร้องเพลงกันก่อนทุกคนยืนเลยค่ะ ยืนเลยค่ะ อ่า พร้อมยังคะ อ่า พร้อมแล้วเตรียมตัวนะคะนันนก บินมาริบริบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีฝูงบินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว อ่า เมื่อเด็กๆร้องเพลงได้แล้ว เพราะว่าตอนเรียนออนไซต์คุณครูก็สอนจำได้ไหมคะ อ่า และเด็กๆคิดสิคะว่า ในเนื้อเพลงอ่ะเขาพูดเกี่ยวกับอะไรคะ อ่า เด็กๆบอกว่าพูดเกี่ยวกับนก อ่า ถูกต้อง อะไรอีกคะ อะไรอีกคะ อะไรคะ ตัวเลขเก่งมาก อ่า นะคะเขาพูดถึงตัวเลขด้วย แล้วก็นกด้วย แล้วก็การนับใช่ไหมคะ แต่นี้เมื่อวันจันทร์เด็กๆได้เรียนเลขหนึ่งถึงเลขห้ากับครูวิไปแล้วใช่ไหมคะ แต่นี้เด็กๆมาเรียนกับคุณครูสุนีเลขหกเลยนะคะ เด็กๆมาเร็วค่ะ มาดูเลขหกกันค่ะ อ่า มานะคะ เด็กๆมาดูนะคะ อันนี้เลขหกอาราบิก ส่วนอันนี้เลขหกไทย เด็กๆสังเกตนะคะ เลขหกอาราบิกมีวงกลมอยู่ข้างล่าง อันนี้เลขหกไทยเห็นไหมคะ จำไว้นะคะ ตัวไปอันนี้คือภาษาไทย หอโอกอหกตัวหนังสือ เวลาเขียนนะคะ ต่อไปเลขหกแล้ว เด็กๆลงมาดู ข้างล่าง ต่อไปเลขเจ็ดอาราบิกแล้วก็เลขเจ็ดไทย เลขเจ็ดน่ะจะเขียนคล้ายๆเหมือนเลขสามแต่เลขเจ็ดมันมีหาง เลขสามไทยไม่มีหางแต่เลขเจ็ดมีหางนะคะ สังเกตดูดีๆนะ แล้วก็ ตัวหนังสืออ่านว่าจอเอดอเจ็ด นะคะ ต่อไป ต่อไปมาดูเลขแปด เลขแปดเห็นไหมคะ เลขแปดอาราบิก นะคะ เลขแปดอาราบิก แล้วก็เลขแปดไทย เลขแปดไทย จะเขียนต่างกับเลขสี่ไทยนะคะ อันนี้หัวเข้าเลขสี่จะหัวออกนะคะ เด็กๆเวลาเขียนต้องสังเกตแล้วดูด้วยว่าหัวเข้าหรือหัวออก แล้วก็ตัวหนังสือก็ปอแอดอแปด นะคะ ต่อไป มาดูเลขเก้า เลขเก้าอาราบิกมีวงกลมอยู่ข้างบน อันนี้เลขเก้าไทยนะคะ จำไว้นะคะเลขเก้าไทยมีหาง แล้วก็ตัวหนังสือกอเอาเกาไม้โทเก้า ต่อไปมาดูข้างบน เลขสิบอาราบิกมีเลขหนึ่งนำศูนย์ เลขไทยก็เหมือนกันเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ ตัวหนังสือก็สออีบอสิบ นะคะ เด็กๆสังเกตดูนะสังเกตดูนะว่าตัวเลขไทยกับเลขอาราบิกมันจะไม่เหมือนกัน สังเกตดูดีๆนะ อ่าเมื่อเด็กๆสังเกตแล้วนะคะเด็กๆก็เตรียมตัวไปหยิบแบบฝึกหัดมาเลยค่ะคุณครูจะรอนะคะอ่าเด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะเปิดหน้านี้เลยนะคะ เด็กๆมาอ่านคำสั่งก่อนนะคะลูก เขาบอกว่าจงวงกลม ล้อมรอบตัวเลขที่มีค่าเท่ากับซ้ายมือ เอาใหม่ครั้งนะคะ จงวงกลมล้อมรอบตัวเลขที่มีค่า เท่ากับซ้ายมืออ่ะเด็กๆดูทางซ้ายมือซ้ายมือของเด็กๆช่องแรกคือเลขอะไรคะ อ่าเลขหกอาราบิก แล้วเด็กๆมาดูนะคะเลขหกไทยอยู่ไหนเอ่ยตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามเด็กๆคิดว่าตัวไหนคะตัวไหนคะ อ่าตัวไหนคะตัวไหนบอกมาเลยค่ะอ่าเด็กๆบอกว่าตรงกลางค่ะหรือตัวที่สองตัวนี้ใช่ไหมคะถ้าตัวนี้เด็กๆก็วงกลม เห็นไหมคะเลขหกอาราบิก แล้วก็เลขหกไทย ต่อไปดูนะคะต่อไปเลขเก้าอาราบิก ดูนะตัวไหนเก้าไทยคะตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม ตัวไหนคะเด็กๆว่าตัวไหนถูกคะ ตัวไหนคะตัวไหนคะ ตัวนี้ใช่ไหมอ่าบอกไม่ใช่ ตัวไหนคะตัวนี้ใช่ไหม อ่าไม่ใช่ ตัวนี้ใช่ไหมอ่าใช่เก่งมากถูกต้องตัวนี้คือเลขเก้าไทย นะคะต่อไปช่องต่อไปคือเลขเจ็ดอาราบิก ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ เลขเจ็ดอันไหนคือเลขไทยอันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมตัวไหนคะตัวไหนคะเลขเจ็ดอาราบิกเหมือนกับเลขสามไทยแล้วมีหางอะค่ะเด็กๆตัวไหนคะตัวไหน อ่าเด็กๆบอกตัวสุดท้ายช่องสุดท้าย เก่งมากค่ะ วงอันนี้นะคะ ต่อไปเลขสิบโออันนี้ง่ายเลยเลขสิบมีหนึ่งนำศูนย์ตัวไหนตัวไหนตัวไหน มีหนึ่งกับศูนย์ตัวไหนคะ อ่าเด็กๆบอกตรงกลางค่ะเก่งมาก ตรงกลางใช่ไหมคะวงกลมเลย ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะข้อสุดท้าย เลขแปดอาราบิก ตัวไหนคะตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวไหนคะเลขแปดไทยตัวไหนคะ คุณครูบอกแล้วเลขแปดไทยหมุนหัวเข้า ตัวไหนคะหมุนหัวเข้าเด็กๆดูสิตัวไหนอ่าเด็กๆบอกว่าตัวที่หนึ่งเก่งมากเลขแปดไทย อันนี้เลขแปดอาราบิกเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะถ่ายรูปหรือวิดีโอส่งมาให้ครูสุณีดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ